อี พี นี้สอนให้ทำเป็นในคลิปเดียว เริ่มจากเอากระดาษทรายน้ำนะครับ ไปแช่น้ำ น้ำเราอาจจะผสมผงซักฟอกนิดหน่อยให้พอลื่นนะครับ แล้วแช่กระดาษทรายให้เขาอ่อนตัว เวลาขัดมันจะได้ไม่หักนะครับ อ่า แล้วก็ขัด ขัดให้ทั่วนะครับ คือชิ้นงานอย่าให้ อย่าให้ลื่นนะครับ หลังจากนั้นก็ไปพ่นสี primer สีรองพื้น primer คือสีสีขั้นขั้นแรกนะครับ ขั้นต้น นะครับ ถ้าสีขั้นต้นเนี่ย ถ้าเรามันเหมาะกับลายฟิล์มแล้วช่างบางคนก็ จะไม่ทำสีขั้นที่สองนะครับ อ่า สีพื้นขั้นที่สองเขาก็จะไม่ทำอ่า แต่ถ้าเกิดถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็พอแค่นี้ แต่พ่นพ่นสีนะครับ จะต้องใจเย็นๆ บางคนอาจจะสองเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยว แล้วแต่สไตล์คนต้องพ่นบางๆ แต่ละเที่ยวพ่นบางๆให้ทั่วนะครับ อันนี้ เนี่ยอันนี้พ่นมาสองสามเที่ยวแล้วนะครับ อันนี้ สีสี primer นะครับ สองสามเที่ยวแล้ว พอหลังจากนั้นพอแห้งแล้วเราก็ตามด้วย สีพื้นอีกชั้นหนึ่งคืออันนี้สีพื้นอันนี้จะเป็นที่สีที่เหมาะกับลายฟิล์มนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าสี primer ถ้าเกิดบางช่างบางคนเขา เขาคิดว่าเขาพอแล้วอ่าอย่างเช่นสีดำด้านหรืออะไรเงี้ยกับฟิล์มที่มันเหมาะกับลายดำด้านแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้สีขั้นสอง นะครับ สีสีขั้นสองนี่ก็ไม่ต้องพ่นเยอะนะครับพ่นแค่ให้มันมิดแค่นั้นเองให้มันกบทั่วเท่านั้นเอง นะครับ แต่ก็อย่าใจร้อนอย่าพ่นแบบ ครั้งหรือสองครั้งคือเต็มเลยอะไรเงี้ยนะต้องพ่นบางๆต้องสังเกตครับ ต้องอาศัยการทำบ่อยๆ หลังจากนั้นก็ต้องรอให้เขาแห้งสนิทจริงๆนะครับ ถึงจะไปชุบได้นะครับ เพราะไม่งั้นเขายังไม่แห้งสีมันก็จะหลุดลงมาชุบมาก็หลุดตามมาด้วย เออตอนนี้ก็ ไปขั้นตอนของการที่จะชุบฟิล์ม แล้วก็เช็คหน้าฟิล์มก่อนจะเอาฟิล์มด้านหน้าไหนนะครับ เนี่ยเอา เอาด้านที่เหนียวติดมือนะครับ แช่น้ำ ด้านที่เหนียวติดมือแช่น้ำนะครับ ใช้แกนที่พัน ฟิล์มให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่างนี้จะทำงานคนเดียวคือปล่อยเขาลื่นไหลไปนะ ไปคนเดียวได้หรือแบบนี้นะครับ พอลงไปแล้วเนี่ย ฟิล์มเขาอาจจะย่นยับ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 นะครับสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มตึง นะครับ ตึงฟิล์มบางลายเขาก็จะหดตัวบางลายเขาก็จะยืดออกมา อ่า นั้น ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าหดเนี่ยบางช่างบางคนเขาจะใช้กระดาษกาวเนี่ย ติดที่ ที่ตัวฟิล์มเลยช่างบางคนนะครับ แล้วแต่สไตล์คนครับ บางคนเขาก็ไม่ติดแต่ว่าเขาตัดฟิล์มให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง นะครับ แต่ถ้า เอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปติดกระดาษกาวนะครับ แต่ถ้าช่างบางคนเขาว่าเออ มันจะหดมากไปก็เสียดายก็เขามีเทคนิคของเขาก็คือติดกระดาษกาวที่ฟิล์ม นะติดอาจจะติดเป็นช่วงๆนะครับหรืออาจจะติดยาว นะครับติดยาวก็ต้องบากเขาหน่อย นะครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็ว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องไปติดนะครับแต่แล้วแต่สไตล์คนครับ อันนี้สเปรย์ฟิล์มนะครับก็เปรียบเสมือนกาวถ้าไม่ใช้ ลายก็จะไม่ติดนะครับ อันนี้ก่อนจะชุบนะสีชิ้นงานเนี่ยต้องแห้งสนิทจริงๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับต้องรอให้แห้งสนิทจริงๆ เราจับชิ้นงานเอียงเล็กน้อยนะครับแล้วชุบลงไป ครับหลังจากที่เราแช่ฟิล์มแล้วนะครับ เราจะแช่ฟิล์มแล้วนะครับเราก็ฟิล์มเขาเริ่มตึงๆอะไรแล้วนะครับ แล้วก็พ่นพ่นห่างนิดนึงนะครับไม่งั้น ฟิล์มมันจะ เลื่อนไปเลื่อนมานะต้องใช้กระดาษกาวช่วยติด เข้าไว้บล็อกเขาเอาไว้นะครับ พ่น แล้วแต่สไตล์คนบางคนสองเที่ยวสามเที่ยวบางคนอาจจะถึงสี่ด้วยนะครับ แล้วแต่คือสำคัญเราต้องสังเกตนะครับให้ทั่ว จับชิ้นงานเอียงลงไปแล้วชุบลงไปครับ จับชิ้นงานเอียงลงไป ไม่ยากใช่ไหมครับคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ทำได้ตั้งแต่ทำสีจะทุบจนเคลือบเลย นะครับ อย่าเพิ่งรีบเอาขึ้นมานะครับอย่าเพิ่งรีบอันนี้ผมเอาขึ้นมาให้ดูก่อนว่าลายเป็นแบบนี้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบเอาขึ้นแช่เขาไว้สักพักหนึ่งก่อน นะครับ ถ้าอยากดูดูใต้ใต้ผิวน้ำนะครับ อันนี้เพียงอยากจะเอาขึ้นมาให้ดูเท่านั้นเองเพราะมันมีโอกาสจะหลุดนะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้สักพักแล้วนะครับ ก็เอานิ้วเนี่ยแตะที่ที่น่ะ ที่ตัวชิ้นงานว่ายังมีคราบเหนียวอยู่ไหมถ้ามีก็ อาจจะใช้เนี่ยน้ำ ล้างคราบเหนียวช่วยนะครับให้ให้คราบเขาหมดเร็วนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์คนครับ บางคนเขาแช่พักหนึ่งเขาเอาเลยนะครับ เขาก็ล้างคราบเหนียวเลยบางคนก็อาจจะแช่นานแต่แต่อย่านานมากนะครับเพราะฟิล์มแต่ละลายไม่เหมือนกันถ้านานมากบางทีน้ำเขาก็จะเอ่อไปทำให้ฟิล์มมันพองขึ้นมาได้นะครับ หลังจากนั้นก็ รอยแห้งสนิทก็มาเคลือบเงา นะครับถ้าถ้ายังไม่มีกาพ่นสียังไม่มีถังลมนะครับก็ใช้แบบสเปรย์ ครับแบบสเปรย์ก็มีทั้ง วัน เค ทู เค ถ้า ทู เค คุณภาพเขาก็จะดีหน่อยแต่แพงหน่อย นะครับ โอเคอันนี้เราพ่น ก็แล้วแต่สไตล์คนจะพ่นมากพ่นน้อยเอาเอาเงามากเงาน้อยหลังจากที่เรา เคลือบเงาเสร็จแล้วนี่มาดูผลงานกัน นะครับ ปล่อยให้แห้งแล้วค่อยค่อยเอามาดู <laughs> ครับโอเคนะครับก็คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ